ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยนะคะ หลังจากมีการรอคอยมานานมากๆค่ะ ที่จะได้เจอลูกสาวนะคะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็ต่างตื่นเต้นไปตามๆกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 30 มีนา 2565 ค่ะ คุณชมพู่อารยานะคะ ก็ได้เผยข่าวดีว่าเธอเนี่ยได้คลอดลูกคนที่ 3 แล้วค่ะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวโพสต์ภาพที่เป็นกระดาษนะคะ เขียนว่ากรุณางดน้ำและอาหาร หลายๆคนที่ติดตามก็ต่างลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นเป็นจำนวนมากนะคะ พร้อมกับคาดเดาว่าแม่ชมเนี่ยเตรียมที่จะคลอดลูกสาวแล้ว แล้วก็พากันทายชื่อลูกคนที่ 3 กันยกใหญ่ค่ะ เพราะว่าเห็นแม่ชมเนี่ยก่อนหน้านี้เขียนแคปชั่นเป็นรูปภาพนะคะว่า Bright Sky ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้องฟ้าใสหรือเปล่า หรือว่าน้องปลายฟ้า หรือว่าน้องฟ้านะคะ ก็พากันเดาไปต่างๆนานาค่ะ จนกระทั่งหัวค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ แม่ชมแล้วก็พ่อน็อตวิศรุตเนี่ยก็ได้เผยคลิปเป็นคลิปแรกของลูกสาวค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า 30/03/2022 ค่ะ โดยคลิปดังกล่าวนะคะเป็นคลิปของพายุที่มีชื่อว่าอบิเกล ซึ่งเคยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7-10 พฤศจิกายน 2015 นะคะ จากนั้นก็ได้เขียนว่ายินดีต้อนรับลูกสาวน้องอบิเกลเข้าสู่โลกใบนี้ 30.03.2022 ลองไปชมคลิปที่แม่ชมเนี่ยลงผ่านทาง Instagram กันค่ะ
Hi, I'm Sian Welby. Now, as you may have heard, we've got a deep area of low pressure moving in from the Atlantic. The Met Office are calling it Winter Storm Abigail, and it's going to be very, very disruptive. So please keep up to date with all the Met Office warnings in your area. We could see issues with localized flooding with a lot of rain in a short space of time.
เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าโอ้โหเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียวค่ะทำเอาหลายๆคนที่ติดตามทั้งในแล้วก็นอกวงการนะคะ ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ขอยินดีกับแม่ชมด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม